สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับ ต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ชื่นชอบ Cryptocurrency ครับ รวมถึงเพื่อนๆ สมาชิกหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับเหรียญที่ต้องบอกว่าเป็นที่จับตามองของหลายๆ คนในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ในปีที่แล้วนะ รวมทั้งตอนนี้ก็ยังถูกจับตามองอยู่เช่นกันนะครับกับเหรียญชิบะนั่นเองนะฮะ มีข่าวนี้มาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับ เขาบอกว่า CEO บริษัทยักษ์ใหญ่ครับ ผุดไอเดียเผาเหรียญชิบะนะฮะ1ล้านล้านชิปนะครับ ชุมชนก็เห็นด้วยนะนี่คือหัวข้อนะฮะ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะฮะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ถือชิปเหมือนกันนะครับ สตีเวนคูเปอร์ครับ เจ้าของและ CEO ของ Bigger Entertainment ครับ ได้แชร์มุมมองของเขาเนี่ยผ่าน Twitter ว่าจะสามารถเผาชิบะเป็นจำนวนกว่าล้านล้านชิปได้ครับ อย่างรวดเร็วนะในอนาคตอันใกล้นี้ได้อย่างไรนะครับ ก็น่าจะเป็นมุมมองที่เขาเสนอให้กับทางชุมชนนะครับ การเผาชิป 1 ล้านล้านเนี่ยนะฮะ เผาชิป1ล้านเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 28.5 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะต่างจาก 20 ถึง 100 ล้านชิปครับ ที่ถูกเผาทุกวันเมื่อตีเป็นเงินจะอยู่ที่ราวๆ 570 เหรียญถึง 2,854 เหรียญนะครับ ก็สตีเวนเนี่ยเชื่อว่าชุมชนชิปครับ ควรจะต้องขยายตัวเกือบ 2 เท่าครับ จากผู้ถือในตอนนี้ที่ มีอยู่ 1.17 ล้านรายนะครับ ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน้อยเนี่ย 2 ล้านรายนะครับ แล้วก็ชุมชนก็ควรจะถือชิปอย่างน้อย 294.5 ล้านชิปนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าผู้ที่ถือกว่าล้านรายนั้นเนี่ยเริ่มส่งชิปให้กันในมูลค่า 30 เหรียญหรือ 30 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ จะทำให้เหรียญชิบะ 1 ล้านล้านชิปเนี่ยถูกเผาทั้งหมดนะครับ ก็มีรูปนะฮะที่เขาได้ Twitter ขึ้นมาให้แล้วนะครับ เขาบอกว่า 21.3 ล้านชิปเนี่ยถูกเผามากกว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาฮะ ตามข้อมูลที่ Shibburn นะครับ ให้ไว้กว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเกือบ 21,234,861 ล้านชิปนะครับ โอ้ มันเยอะนะ 21 ล้าน เอางี้ 21 ล้านกว่าๆนั่นเองนะครับ ถูกส่งไปที่กระเป๋าปิดตายก็คือเป็นการ burn นั่นเองนะฮะ ซึ่งจะถูกนำออกจากสภาพการหมุนเวียนในตลาดไปอย่างถาวรนะครับ โห นี่แหละฮะ นี่คือผมขึ้นภาพให้ด้วยนะฮะ ก็เป็น Twitter ของ Shibburn นะ ใครที่อยากติดตาม Twitter ก็ไปดูได้ฮะ เขาบอกนี่เลยฮะ ทวิตแรกก็ in the past 24 hours นะฮะ there have been a total of 9 million 9.4 million นะฮะ ชิปนะครับ token burn and five transaction ก็คือเขามีการ burn ไปนะ 9 ล้านกว่าชิปแต่จริงๆผมอยากให้มัน burn มากกว่านั้นนะ ก็ 1 ล้านล้านเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะยิ่ง burn มากใช่ไหมฮะ ปริมาณเหรียญในท้องตลาดมันก็จะลดลงนะครับ นิ่งน้อยลงความต้องการก็สูงขึ้นนะ นี่แหละที่ต้องการนะครับ ก็ใครที่เป็น ผู้ถือเหรียญชิปอยู่นะใครโฮไว้หรือว่าบางคนอาจจะชอบเทรดสั้นอะไรก็ตามเนี่ยอยากจะบอกเขาว่า ถ้าเราเชื่อมั่นในเหรียญหรือโปรเจกต์นะฮะถือไว้เถอะครับถือยาวเนี่ยเป็นอะไรที่ มีโอกาสสุดๆละเพราะว่าชิปเองมันก็เคยที่จะเคย moon มาแล้วรอบหนึ่งถูกไหมฮะมันเคย moon แล้วเมื่อต้นปีที่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าคุณยังเชื่อมั่นในเหรียญนี้อีกผมว่ามันก็อาจจะมีโอกาส moon อีกหลายๆครั้งครับนะการขึ้นเยอะๆเนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับถ้าเหรียญนั้นยังมีอนาคตอยู่นะก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวที่ถูกใจนะครับแฟนๆชิบะนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมมีข่าวอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเหรียญใหม่ๆหรือว่าเกี่ยวกับ Bitcoin ก็ตามจะเอามาอัปเดตอีกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะช่วยเติมค่าชานมให้ผมได้นะครับเติมพลังให้ผมหน่อยผมจะได้มีชานมดื่มทุกวันโดยการนี่เลยครับสามารถนะเติมมาได้ทาง True Money Wallet หรือว่าธนาคารกสิกรไทยนะครับนะโอนได้เลยนะครับผม แล้วก็อยากติดตามคลิปทุกคลิปนะฮะจาก Cryptotalk นะฮะหรือรายการอื่นๆของผมในช่องผมนะฮะก็สามารถกดตรงนี้ครับนี่ Subscribe และกดกระดิ่งครับคุณก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยนะครับแล้วก็คุณยังสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนๆได้ด้วยจะคอมเมนต์อะไรก็สามารถแนะนำติชมเข้ามาได้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ